อุ้ยมันบินทันแบบมันบินเร็วว่ะ โดนไปนัดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยมันลงข้างๆ
เฮ้ยล้มเฉย
เฮ้ยหล่น
เฮ้ย
อ่ะ
เลยยัดเข้ยัดเข้
เฮ้ยอย่างวะ
ยิงกลางอากาศวะ
อย่างงง
มันหล่นตรงไหนวะ
ถึงข้างบนข้างบน
ข้างบนมีคนนะระวังนะ
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
ตายว่ะ
จะหล่นแล้ว
มีคน
ไอ้
โอ้ยจะหล่น
ตาย
เหี้ย
แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแอสจะหล่นแล้ว เหี้ย
มีปืนเดียวคือโมซัมบิกนะ
มันเจ็บแล้วแอสเจ็บแล้วเออนั่นแหละมาดึงก่อนมาดึงก่อนมาฟันมาฟันดึงหน่อย
ชุบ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 ดูให้ดูให้ดูให้
ดึง หลบมาหน่อยหลบมาหน่อยหลบมาหน่อย โอ้ยโดนยิง
มีคนมาเนี่ย
สวยงาม
ไม่ได้
อ๋อ โดนฆ่าหมดแล้วช่วยน้อง
โอ้ยพี่ถึงจะตายแล้วเนี่ยว่ะ
ใช่ดีตะกี้พี่โดนยิงเพิ่มด้วย
เจ็บสามป่ะ
เฮ้ยโต๊ะเหมาหมดเลยว่ะ
เฮ้ย
สุดยอด
เฮ้ย
ธรรมดา
ล้มหนึ่ง
สวยเลย
เฮ้ยใครอ่ะ
คอแตกแล้ว
นี่แน่ นี่แน่ที่ตัวลงมาเอาเรื่อง
มันเสื้อม่วงมันเสื้อม่วงฆ่าแม่งเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ
เบมเอ้ยไม่ใช่ชิง
้ ยกูจะหลบมาฝั่งนี้ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งล็อกสองทาง
ข้างล่าง ล้มเสร็จกูไอสัตว์ไม่ดี
เอาเลยพี่โต๊ด
โอเคอย่าเพิ่ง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 อยู่บนหัวอยู่บนหัว
พี่โต๊ด
นี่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 บนหัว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 ถังขี้ถังขี้ถังขี้ วาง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 ขี้แล้วยิงดึงให้หน่อย ยิงดึงเรียกให้หน่อยยิงดึงเรียกให้หน่อยโอเคตรงนี้ตรงนี้
มันก็เป็นถังขี้หรือจะยิงมันเพื่ออะไรวะ
มองไม่เห็นไง
ลงมายัง
ว่าไงอะเราไอ้ตา
เจอพีสองศูนย์กูไปเจอพีสองศูนย์กูไป
โดนหลอกโดนหลอก
มันมานะบนเนินหินบนเนินหินบนเนินหิน
แปดแปด พอหัวแตกร้อยสิบสอง จะตาย
ได้ยิงไป ที่บ้านซ้ายอยู่ไหนวะบ้านซ้ายมันยังไม่มา
มันอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยมันใกล้มันมาใกล้นะ มันมาใกล้มันมาใกล้ ข้างหน้าแล้วข้างหน้าแล้ว เลือดแตก ไอ้วันไอ้วันไอ้วันชาร์จนะไอ้วันชาร์จนะระวังนะ มันชาร์จนะมันชาร์จนะระวังนะ
มาแล้วเนี่ย เออโดนขี้กูฮะ
ล่วงหนึ่งว่าล่วงหนึ่ง เอาไว้ ไว้ไรล่ะมึงอะฮะไว้ไรล่ะ
เจ็บ
ขวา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 
เฮ้ยหลัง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 
โอ้ยเย้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
จะเติมเด็ดเนอะเนอะสาว ว่าแล้ว ห้าสิบห้า ต่อยแม่ง ต่อยแม่งยิงไม่โดนนะ
เฮ้ยตัวลอยตัวลอย ตัวลอยเจ็บ
จะตายแล้วพี่ โดนขี้กูด้วย ใครต้องโดนขี้กูวะ พี่ไปเลยพี่ไปต่อพี่ไปต่อเดี๋ยวหนูค้ำให้
โล่ง
ข้างหน้ากูได้แหละ มันเป็นขี้วะใช่ไหม จะตายแล้วจะตายแล้วทีเดียวทีเดียวเอาเลย ยิงให้โดนยิงให้โดนยิงให้โดนใจเย็น เอาน่ะเข้าไปเลย มันจะตายอยู่แล้ว
เอา ทางนี้นี่นี่นี่โอ้ย ล้ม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 
สวยพี่สวย ตายหาไปแล้ว
เจอเลยเจอเวทเจอเวท
ข้างบนมีมีมีเวทนะไม่เวทนะโอเค
ออกไปได้ดิสัตว์
ช่วยชีวิตลงไปนะไอไอบัตรเทา เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ น้องไปเลยไปหวันเลย อะไร
เฮ้ย เออ สวยว่ะ
เดี๋ยว คือใคร
สวยว่ะ ล้มสองละ
บ้านนี้ก็มีคนอ่ะ
สวย
หนูงงว่ะ อ๋อหนูใส่หูฟังสลับข้างกันกูว่าแล้ว
อะไรอ่ะบ้านนี้ก็มีคน
งงคิดไปหมด กู งงอ่ะโอ้ งงอ่ะใส่หูฟังสลับด้านอะไรวะ อย่างฮา
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ ตายตายบิมบิม
ใครจะตายใครจะตาย ใครจะตายวะ มีคนอยู่ข้างหลัง
เวทเวทเวท ข้างหลังฮะหุ่นยนต์
เก้าสิบเก้า
ล้มสอง
เอาเลย แล้วก็ตะคอหรือเปล่า
เราสควอตมีหลายตัวข้างในแป๊บนึงขอเติมก่อน
ใครบินมา มาทำไมอ่ะ
เอ้า
ตลกปะเนี่ย ตลกปะเนี่ย โอ้ ลม ลม โอเค อุ้ยไม่ได้ วงคนแรง
วงแรงไอ้เหี้ย
มึงจะมึงจะมาเล่นกันทำไมเนี่ยฮะ วงเนี่ย
ไปไล่ตัด
มีที่เล่นวงเปล่า ไปเลย เอาชีวิตรอด ข้างบนก็ยิงพี่ว่ะข้างบนก็ยิงพี่ว่ะ
อย่ายิงกูสิ
พี่มันบินทันแบบมันบินเร็วอะ โดนไปนัดเดียว
วิ่งเฮ้ยมันลงข้างล่าง
เฮ้ยล้มเฉย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยยัดเข้ยัดเข้
เฮ้ยอย่างวะ
ยิงกลางอากาศวะ
อย่างงง
มันหล่นตรงไหนวะ
เท่านั้นแหละ
นี่นี่นี่
โคตรเดือด
ไอ้เหี้ยคนเอาเลยฮะว่ะมาได้ไงวะ
โคตรเดือด
แต่ว่าคนคนล้มมันเหมือนล้มอยู่ข้างล่างนี่นะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าทุบแล้ว
ตาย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 
เฮ้ย ไอไอตัวนี้มันไม่ธรรมดาอันอันนี้
เหี้ยโคตรเดือด
หรือมันยิง เพนจะตาย
สวย
เกลือ โคตรเกลือ ตัวโคตร
เฮ้ยใครมัน
ใครยิงพี่เหรอ เฮ้ยพี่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  เอาวะพี่คนเอา ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ สองตัวสองตัว มากะลอกับพี่ แต่นอนหน่อยค่ะ พี่พี่พี่
โอ้ยเหลือตัวเดียว
Nice อ่ะ nice ซดไม่ไหว
ไหวไหวไหว โอ้ยมันก็มีเหมือนกันวะ
หนู
บีมหลัง โอ้เจ็บหายแล้วกู
เฮ้ยมันมีมันมีมันมี
มันก็มีเหมือนกันวะ
มีว่ะ
สัตว์ทำพี่กูไอ้เหี้ย
<laughs> สะใจแล้วกันวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลัง
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
เอามั่งเอามั่งเก็บแบบเก็บแบบ
บอก
อย่าออกเทนยาวไม่มีปืนออกเทน
ได้ปืนละ มา พร้อม เรียบร้อยดิ
สวยพี่
โดนไปสองดอก
สวยว่ะ
ตัวแตก ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนเสื้อไอ้สัตว์
นี่แหละเอามาเพื่อการนี้แหละ
ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนเสื้อซะไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยพี่
โอ้เร็วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเร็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 วมายิงกูมายิงกูโอ้ยไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนเสื้อ
ต่อยกูชนกัน
ไอ้เหี้ย
มึงบ้า
ว่าเลย
มึงบ้าปะเนี่ย
ว่าเลย
ไอ้ชิบหาย
ต่อยกูชนกัน
กูไม่มีปืน กู กูโคตรเตี้ยโคตรเหนื่อยเลยตะกี้
โคตรเหนื่อย
ต่อยแล้วก็โดนโล่มันแล้วก็แบบไอ้เหี้ยไม่ไม่ตายไอ้สัตว์